สวัสดีครับ Have a nice day มีความสุขทุกๆวันกับชีวิตของเรานะครับ ก็มาพบกับเรื่องราวดีๆให้ข้อคิดกันนะครับ คราวนี้มาในหัวข้อของโกงสอบด้วยรองเท้าแตะบลูทูธมารับฟังกันเลยนะครับ ผู้สมัครสอบครูอินเดียหลายคนโกงสอบด้วยรองเท้าแตะบลูทูธราคาหลักแสน เป็นการแข่งขันที่ดุเดือดมาก ว่าที่คุณครูอินเดียในรัฐราชสถานเข้าสอบวัดคุณสมบัติอย่างน้อย 25 คน ถูกจับได้ว่าโกงสอบด้วยการใส่รองเท้าแตะที่ซ่อนซิมไว้และติดอุปกรณ์บลูทูธ การทุจริตสอบเป็นปัญหาใหญ่ในอินเดีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสนามสอบเปลี่ยนชีวิต เช่น เมื่อ 2-3 ปีก่อน ภาพเหลือเชื่อที่ผู้คนปีนกำแพงอาคารโรงเรียนแห่งหนึ่ง เพื่อส่งกระดาษคำตอบให้นักเรียนสอบปลายภาคในรัฐพิหาร ก็เคยเป็นข่าวดังทั่วโลกมาแล้ว ล่าสุดในปีนี้หลายเมืองในรัฐราชสถานตัดไฟแต่ต้นลม ขนาดตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต แต่ก็ยังไม่สามารถขัดขวางบรรดาหัวหมอเทคโนโลยีได้ เมื่อวิธีการล่าสุดที่เขาใช้โกงสอบก็คือ รองเท้าแตะซ่อนซิมการ์ดเชื่อมต่อบลูทูธ เมื่อวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมานั้น รัฐราชสถานเปิดศูนย์ทดสอบคุณสมบัติครูกว่า 4,000 แห่ง โดยมีผู้สมัครสอบกว่า 1,600,000 คน ซึ่งเป็นการจัดสอบครั้งแรกในรอบ 3 ปี แต่มีอัตรารองรับคุณครูเพียง 31,000 คนเท่านั้น การแข่งขันดุเดือดที่นำไปสู่การเสี่ยงโกงสอบ ต่อให้ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตทั่วรัฐ ศูนย์สอบหลายแห่งห้ามสวมรองเท้าคัชชู หรือรองเท้ารัดส้น ตลอดจนตรวจค้นตอนเข้าห้องสอบ แต่คนจะโกงก็หาทางจนได้ มีผู้สมัครสอบจำนวนหนึ่งถูกจับได้ว่า สวมรองเท้าแตะซ่อนซิมการ์ดไว้ข้างใน เชื่อมต่อกับหูฟังบลูทูธจิ๋วซ่อนในหูอย่างลึกจนมองไม่เห็น ชนิดว่ามีผู้สมัครสอบอยู่รายหนึ่ง ฝังหูฟังไว้ลึกมาก จนต้องให้แพทย์ช่วยเอาคีมคีบออก แผนของคนโกงสอบก็คือ ให้ผู้สมรู้ร่วมคิดที่อยู่ข้างนอกนั้น โทรเข้าอุปกรณ์ในรองเท้าแตะ เพื่อถามและบอกคำตอบ แต่ว่าที่คุณครูบางรายนั้นแสดงพิรุธก่อนเข้าสอบ จึงนำไปสู่การตรวจค้นอย่างละเอียด ก่อนพบรองเท้าแตะไฮเทคนั่นเอง เรารู้ว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเกิดทุจริตการสอบ แต่คิดว่าน่าจะเป็นข้อสอบรั่ว หรือใช้อินเทอร์เน็ตเป็นช่องทางในการโกงสอบ จึงเป็นเหตุผลการตัดสัญญาณในหลายเมืองทีเดียว แต่นี่เป็นวิธีการใหม่อย่างสิ้นเชิง ที่พวกเขาช่ำชองเทคโนโลยีกันมากมาย ผลการสอบสวนพบว่ารองเท้าแตะยางพาราโกงสอบ เป็นงานออกแบบของแก๊งหนึ่งที่ลงทุนซื้อส่วนประกอบจำเป็นราว 30,000 รูปี คิดเป็นเงินไทยประมาณ 13,600 บาท ก่อนที่จะขายให้กับผู้สมัครสอบครู ราคาคู่ละ 600,000 รูปี คิดเป็นเงินไทยประมาณ 270,000 บาท ตำรวจได้จับกุมผู้สมัครสอบรองเท้าแตะรุ่นพิเศษนี้ 25 คน และคาดว่าจำนวนน่าจะมากกว่านี้ วิธีการป้องกันไม่ให้มีการโกงข้อสอบในรูปแบบต่างๆ ก็ยังปรากฏเรื่อยๆ ซึ่งเมื่อรัฐบาลอินเดียนั้นได้ตัดสินใจตัดอินเทอร์เน็ต แต่ก็ได้ส่งผลกระทบต่อประชาชนจำนวน 25 ล้านคน เพื่อป้องกันการโกงข้อสอบของการคัดเลือกครู ที่จะไปสอนเด็กประถมและมัธยมในโรงเรียนของรัฐบาลข้างต้นนั้น ประชาชนกว่า 25 ล้านคนในรัฐราชสถาน ได้รับผลกระทบจากการตัดอินเทอร์เน็ตของรัฐบาล แต่อย่างไรก็ตามรัฐบาลมองว่ามันเป็นวิธีเดียวที่จะช่วยไม่ให้เกิดการโกงข้อสอบขึ้น เนื่องจากพวกเขากำลังสอบวัดระดับเพื่อคัดเลือกครูประถมและมัธยมในโรงเรียนของรัฐบาล ทั้งนี้ด้วยความที่มีศูนย์สอบหลายพันแห่งทั่วรัฐราชสถาน ทำให้รัฐบาลมองว่าพวกเขาน่าจะควบคุมการโกงข้อสอบได้ยาก ถ้าไม่ตัดอินเทอร์เน็ต อย่างไรก็ตามการตัดอินเทอร์เน็ตจึงเป็นหนทางหนึ่ง ที่รัฐบาลมองว่าจะช่วยลดการรั่วไหลของข้อมูล เพื่อให้เกิดการโกงขึ้นได้ ถึงแม้ว่าข้อสอบจะเป็นข้อเขียน แต่พวกเขายืนยันว่ามีประวัติการตรวจพบการทุจริตเกิดขึ้นจำนวนมากในอดีต เนื่องจากตำแหน่งครูนำมาซึ่งผลประโยชน์มากมาย หากผ่านสอบการคัดเลือกและได้รับบรรจุ ซึ่งกว่าพื้นที่ 10 จังหวัดของรัฐราชสถาน ถูกตัดขาดจากอินเทอร์เน็ต โดยมีรถอินเทอร์เน็ตเคลื่อนที่เล็กๆ คอยจอดให้บริการเพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับภาคธุรกิจ และการดำเนินชีวิตประจำวันให้ได้มากที่สุด เมืองหลักของรัฐราชสถานอย่างเช่น ชัยปุระ ซึ่งมีประชากรกว่า 6,600,000 คน ก็ถูกตัดอินเทอร์เน็ตตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นด้วยเช่นกัน ยิ่งไปกว่าการตัดอินเทอร์เน็ต เพื่อป้องกันไม่ให้กระดาษข้อสอบรั่วไหลออกไปแล้ว ผู้เข้าสอบยังไม่สามารถนำหน้ากากอนามัยจากภายนอกเข้ามาใส่เองได้ โดยหลังจากผู้เข้าสอบมาถึงสนามสอบ เจ้าหน้าที่จะทำการแจกหน้ากากผ้าของทางศูนย์สอบ ให้ผู้เข้าสอบเปลี่ยนโดยทันที เพื่อป้องกันการแอบพกโพยเข้าไปในศูนย์สอบ นอกจากนี้ การสอบจะถูกจับตาด้วยกล้องวงจรปิด หากใครถูกจับว่าได้โกง จะถูกไล่ออกโดยทันที และได้รับโทษทางกฎหมาย แต่อย่างไรก็ตาม ในปีนี้ก็สามารถพบรายงานการโกงข้อสอบเกิดขึ้นได้ โดยที่ผู้เข้าสอบนั้นพกอุปกรณ์บลูทูธสอดใส่ไว้ในรองเท้าแตะ เราอาจจะคิดว่าการป้องกันการโกงสอบของอินเดียแบบนี้ดูน่าตลก แต่พอเอาเข้าจริงแล้วนั้น ในการสอบเมื่อปี 2561 มีหลักฐานที่แสดงให้เห็นจริงได้ว่า มีการโกงข้อสอบเกิดขึ้นจำนวนมาก หรือไม่เว้นในปีพ.ศ. 2558 ที่รัฐพิหารที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นว่า มีคนพยายามปีนเข้าไปในรั้วโรงเรียน เพื่อนำโพยไปให้ลูกหลานของตัวเอง ที่กำลังสอบวัดระดับม.4 จึงมีวิธีการป้องกันการโกงสอบเกิดขึ้นในหลายแนวทาง เช่น ในปีพ.ศ. 2562 โรงเรียนในรัฐกรณาตกะ จัดให้มีลังกระดาษครอบหัวผู้เข้าสอบ เพื่อกันการโกงสอบมาแล้ว การโกงข้อสอบในอินเดียตั้งแต่ระดับนักเรียนไปจนถึงผู้เข้าคัดเลือกเป็นคุณครู เป็นผลสะท้อนถึงช่องว่างของการเข้าถึงการศึกษาในประเทศกำลังพัฒนา ที่ถ้าหากใครได้เรียนหรือเข้าถึงตำแหน่งด้านการศึกษาต่างๆนั้น อาจหมายถึงโอกาสในชีวิตของพวกเขาที่จะสามารถเลื่อนชนชั้นหรือฐานะของตัวเองได้ จึงพยายามที่จะหาวิธีการโกงข้อสอบ ซึ่งการจัดการสอบวัดระดับครูครั้งนี้ถือว่าเป็นการสอบครั้งใหญ่หลังเกิดการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งการสอบดังกล่าวเป็นการทดสอบคุณสมบัติครู ซึ่งถ้าใครสอบไม่ผ่านภายใน 2 ปี ก็จะถูกตัดสิทธิ์ในการสอนต่อไป แต่ดูเหมือนว่าครูจะเป็นผู้โกงข้อสอบเสียเอง ถึงแม้ว่าพยายามจะตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต และไม่ยอมให้ผู้เข้าสอบสวมรองเท้าผ้าใบเข้าไปในห้องสอบก็ตาม แต่ก็สามารถที่จะไปใช้รองเท้าแตะซึ่งไปติดตั้งบลูทูธไว้ในหูเพื่อเป็นการหลบซ่อนอีกด้วย เจ้าหน้าที่คนหนึ่งได้กล่าวว่า ผู้ที่เข้าสอบนั้นที่ถูกจับได้นั้น สวมรองเท้าที่ซ่อนซิมการ์ดไว้ด้านใน และใส่หูฟังบลูทูธเพื่อรับสัญญาณ แพทย์ได้พบอุปกรณ์แปลกปลอมในหูของชายคนหนึ่งเมื่อวันก่อน และคิดว่าน่าจะมีกระดาษคำตอบหลุดออกไปทางอินเทอร์เน็ตได้ สาระดีๆ สไตล์ครูธีก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลเรื่องราวดีๆ จาก www.ข่าวสด.co.th www.komchatluk.net และ thematter.co และสุดท้ายขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ได้ติดตามสาระดีๆ สไตล์ครูธีมาโดยตลอดนะครับ Have a nice day มีความสุขทุกๆวันกับชีวิตกันนะครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ